เฮ้ย ก็ อวยพรให้เราด้วย จะรอดยัง
รอดเฮ้ย สวย โหดเกิน เฮ้ยต้อม เฮ้ย ไอ้เหี้ย
But that's alright. Hush.
เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ในรายการ Kate of play ผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม PUBG Lite นะผมนะครับ วันนี้ผมขอเชิญ คุณโก้เกมมิ่งนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ช่องเขาชื่อโก้เกมมิ่งนะครับผม ครับอย่าลืมกด ติดตามเขาด้วยนะครับผม
อย่ากด unsub นะ
เพราะ ครับผมไป
<laughs>
sub เลย
เฮ้ย
ลงมาภาพแบบต่ำๆอ่ะ โอ้ย
ตั้งดู frame rate เดี๋ยว
ฮะ frame rate เหรอ
เอ้ยมันตั้งมันตั้งดู frame
มันตั้งได้นะ แต่เราใช้นี่ไงโปรแกรมอ่านเนี่ย โปรแกรมอัดวิดีโอมันก็ดู มันดู frame rate ได้ไงว่ามันลดไปเท่าไหร่
อืม
จะไม่ รอบนี้เราต้องที่หนึ่ง เอาไหมก็ที่หนึ่ง หรือว่าเอาที่โหลดี เราไม่ต้อง
ที่หนึ่งไม่เป็นไรขอเป็นที่ใจเธอดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่ละ
เอ้ย ปืนพกที่ใช้กระสุนสีส้มใช่ไหม อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ดู ยิงตอนเผลอเนี่ย พวกนี้สายไม่ดีเลยพวกนี้ โก้คน ใกล้มาก
ใช่เหรอ
AI หรือบอทเนี่ยแหละ
เรื่องคนเหรอ เฮ้ย เกินไป
อยู่ไหน อยู่ไหนพ่อหนุ่มน้อย กระทืบที่สุด โก้ ถ้าเราตายโก้ก็ชุบหน่อย
อุ้ยเกินไปเก็บหมดตี้ใช่ไหม
ใจเย็นให้พี่ใจเย็น บอทครับพี่ AI
อ๋อ นึกว่าเก็บหมดตี้
เกิน เราทำ เฮ้ย อันนี้คือโอ้ยโอ้ยอันนี้คือคนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ยิงเราอ่ะอันนี้คือคนแล้วแหละ
ข้างล่างเนี่ยเหรอ
เออ เดี๋ยวเนื้อขอหา ยาก่อน อันนี้คนแล้วแหละยิงขนาดนี้
ไหน ไหนมีไหน
ไม่เห็นเหรอ ก็ใช้สไนป์ป่ะ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยอันนี้คนจริงๆ ตอมเอ้ยเราตายว่ะ
กำลังช่วย คนมันขึ้นมาเปล่าขึ้นไหม ไม่ขึ้นเนาะ
มันอยู่ข้างบนเอ้ยมันขึ้นมาเลยอะเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้ว ต้องลองต้องลอง
ไม่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้นหรอกอยู่เฉยเฉย มัน ไม่มา มันไม่เข้ามันไม่เข้าสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกเชื่อเราเถอะ
ไม่เมื่อกี้มันขึ้นมาเลย
ได้ไง ก็เจอกัน
เจอของดีป่ะ
ของดีที่ไม่ใช่ขิงดองใช่ไหม
ของดีไม่ใช่
มีคนเปล่า ก็ยิงเพื่ออะไร
เราเผลอไปยิงว่ะเพื่อนเราขอโทษ
เอ้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอยิงศัตรูก็ยิงแต่ถ้าไม่เจอศัตรูก็ยิง มีคนเล่นต่อเดี๋ยวนะทำนะ
ไม่มี
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้เลย
เกิน
ฆ่าได้แค่คนเดียวเอง ไม่หรอกมันเป็นบอทมากกว่า วิ่งมาไม่ดูตามมาตาเรือ
เฮ้ย เฮ้ยต้น เดี๋ยว
คนเหรอไม่ใช่คนหรอก เฮ้ย คนเหรอ อยู่ไหนก็
ว้า
อยู่ไหนเนี่ย
ตายแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายิงให้ โห
มันน่าจะบอทอะไร
ร้ายซะจริง
มันบอทแล้วเรากำลังคิวเลือดอยู่
โอ้โหบอท โก้บอทแล้วอย่างเงี้ยโอ้ เสียชื่อหมดเลย
เฮ้ยมันวิ่ง
ไม่
อ๋อ
เกมนี้มันน่าจะแบบชุบได้นะ
อืม
กล้าทำกับฉันได้
เรากำลังฮิวนะเพื่อนแล้วทีเนี้ยมันก็มาเราไม่รู้จะหลบตรงไหน
วงมาพอดีของโก้มีนี่เปล่าไอ้ scope ไม่มันไม่ใช่ scope นะไอ้ที่เก็บเสียง
มีคุณ
ไม่เป็นไร เฮ้ย โก้ อวยพรให้เราด้วยจะรอดยัง
รอดเฮ้ยสวย โหดเกิน เฮ้ยต้อม เฮ้ย ไอ้เหี้ย
Cutscene มันก็ cutscene ก็จบแล้วโอ้ย โอ้ย โก้รู้จักเกมเคาน์เตอร์ไหม
เคาน์เตอร์เซอร์วิส
Counter-Strike ไม่ใช่ service หรอก
อ๋อ
ไก่กับไข่ใครเกิดใครเกิดก่อนกันเราถามอีกรอบหนึ่ง
ไก่ไข่กับไก่
ไก่กับไข่
แล้วไข่ แล้วไข่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไข่ ไก่กับไข่
ไข่เออ
โอ้ยขับรถนี่เรามีใบขับขี่ไหมเนี่ย
นี่ ไอ้ต้อมเจอคนเห็นไหม
ขนบอกก็ไม่รู้โก้อย่าเพิ่งเข้าตรง
เออ เห็นไหมดำ
มันคงจะไม่ขาวหรอก
ๆยิงเลย ยิงเลย
โก้ลงเลย มันมีหมวกด้วยอยู่ไหนเนี่ย โก้จะเอาหมวกไหม
เราสงสารเขาแล้ว เอาเลยเพื่อนเอาหมวกเลย
จริงอะพูดจริงอะ
เออ เอาให้เพื่อน
ปาโก้เรารีบไปเถอะอย่ายืนอยู่ตรงนี้นาน
ของโปรดประโยชน์เยอะ โอ้ยโทษ
คิดเราคิดว่าคนอื่นยิงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไป
เอา โอ้โหโหดเกิน
บอด มัน
บอด
บอดมันไม่ใช่คนหรอกบอด
บอด
ตาบอด ไหนโก้เราทำเสียงล็อกดิ
ยังไงตั้มลงทำไหม
เสียงล็อก
ตั้มลงทำไหม
ฮะ
อย่างเงี้ย
โอ้ย
เฮ้ยต้อม
เสียงเราไม่ได้หรอ
ต้อม
ครับผมครับ
เจอของดีเพื่อน
ของดีที่ไม่ใช่หญิงดองอะดิ
อยากรู้ไหมมันคืออะไร
ไม่รู้ว่า
ต้อมรอตรงเนี้ยสักหน่อยหนึ่ง รอนะ
อ๋อ เฮ้ยโหเจอแฟดแล้วเนี่ย
ต้องรู้ไหมเผลอๆมันอาจจะเป็น รถหุ้มเกราะก็ได้
อ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยเครื่องบินอ่ะ
ต้อมเมื่อไหร่เครื่องบิน เครื่องบิน
ฮ่าเราจะไปเกณฑ์คนกันใช่ไหม ชนอย่างเดียว
เฮ้ยเครื่องบินมาช้า
แน่นอน แต่ข้อเสียก็ ยังไง อุ้ย ก็ยิงเราทำไมเนี่ย
โทษโทษปืนลั่น ปืนลั่นนะเพื่อน
เราคิดว่าเราไม่ได้ตายเพราะทีม เราไม่ได้ตายเพราะศัตรูหรอกเราจะตายเพราะทีมกันเองเนี่ยแหละ ใช่ เอ้ยใจเย็นดี
ต้อมเมื่อไหร่มันจะมา
มาแล้วเนี่ยเห็นไหมไอ้ ชูซี่ชู เออ ล่มอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่หรอร่มชูชีพร่มชูชีพมันลงมาแล้วเหรอ
เออ มายังอ่ะ
ยังเลย อ้าวดับหายไปแล้ว
เดี๋ยวมา โก้ดีมาก thank you very much
โอ้ยแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
มายังอ่ะ เฮ้ยโก้โก้ถอยเถอะถอยเถอะ
เฮ้ยโหดเกิน ตั้มเมื่อกี้เก็บสองตัว
ไม่ได้เก็บสองตัว โก้คนนี้มันมีเกาะ
ใช่
สาม
คนไหน
หมวกสาม
เฮ้ยโหดเกิน
เอาไปเลยไปเลย
เก็บหมดตี้ว่ะเก็บหมดตี้อะบอกเลย
เฮ้ยเกินเกินเกิน
เฮ้ยแล้วไปการเมื่อกี้คือไม่ได้ผลเหรอ
ได้ผลสิ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้เพื่อนไม่เห็นมีของตกลงมาเลย
น่าจะไม่ได้แล้วมั้งโก้ ก็ตามนั้นแหละ
แล้วเราต้องสู้ด้วยชีวิตตัวเองแล้วเหรอเพื่อน
ยิง flare กันก็ มันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม
แต่กันแต่ก่อนเนี่ย โอ้จบละไป
นี่
เราใช้ก็ใช้รถ
โก้ก็ได้
ใช้รถเก่าๆเดิม
โก้ก็ได้รถเนี่ย
นายเจอคนเหรอ
ไม่มีหรอก หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ละ
เออ
โทษก็เราไม่น่ารัดคิวโก้เลย
ไม่เป็นไรเรายังรัดนายเลย
โกรธเปล่า ใช่
มันเอ้ยต้อมยิงใครอ่ะ
ยิงคนดิ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยต้อมมันแอบอะเอาเลยปะจัดการเลยไหม
มันลบเฮ้
มา
ย ตายแล้วโก้มันต้องไป
เราจะเอ้ยเออว่ะเราไม่ไปดีกว่า
ไม่ต้องไปหรอก
เราว่าจะไปเอาของอะ เราเล่นอ่ะเราว่าจะไปเหยียบรถ เหยียบซ้ำเฮ้ย
เก็บดอลลาร์
ไอ้ต้อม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 
ก็ยิงเลยยิงเลย
ไม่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  มีคนมีคนอุ้ยโหโหดเกิน
ฮะ ทำไมก็ไม่ยิงอ่ะ
ต้อมต้อมเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
อ่า มานี่คือออกไปทำข้างนอกใช่ไหมเนี่ย น่า น่าใช่ ก็ปืนที่เราใช้เนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะ
เออปืนที่นายใช้เหรอ
นี่เนี่ย เออเนี่ยดูเนี่ย
เอ๊ะจำชื่อไม่ค่อยได้แต่เราเคยเล่นอยู่บ่อยๆเฮ้ย ต้อม
เห็นคนยังเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่ประมาณ245เฮ้ย ต้อมนายเห็นตรงไหนอะ
เออ230นอนแล้ว
ตายอย่างดีเลยต้อมเอ้ย
ไม่ดี
นายตาโหดมากตาเหี่ยว
งั้นข้างหลังโก้ก็ซื้อเหยี่ยวมาให้เราอะโอ้โห
เหี่ยวอะตาเหี่ยวอะ
โอ้โห
เฮ้ย
โก้ test test
เฮ้ยต้อมต้อมต้อม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยเจ็บ
เป็นไง
โอ้โหล่วง
อุ้ย ก็ระวังคนนะ ไม่มีมั้ง
ของของเขา ของเขาดีจริง
แรงใช่ไหมล่ะ
แรงสองนัดตาย
เหลือประมาณ2 คน
หรือไม่ก็อยู่ตรงแถวๆข้างล่าง
เหรอโก้โก้โก้นี่เอายาไปเอายาไปเอายาไปเลยเนี่ย
เอาไง
ของเรามันของเรามันเต็มแล้ว
เราอ้อมไปอีกฝั่งนะ
อ้อมเหรอปาโก้เราอ้อมด้วยมาแผนสอง เราเจอมุมไหนเราก็ ยิงเลย
ออกกันนะแล้วก็
เออ แยกกันแยกกัน มันน่าจะ work สุดละ แถว
แล้ว
นี้มี airdrop ด้วย airdrop สงสัยมัน ฮะ โก้โก้เลขอะไรเลขอะไรเลข
ไป อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยทำไมรอบนี้มันชิวจังวะ
เมื่อกี้มันคือบอทเลยนะเราปาระเบิดก่อน ขว้างให้มันแบบ ให้มันรู้ว่าเราอยู่ตรงแถวๆนี้
ปาให้รู้ว่าเราคือบอท
อ่าเป็นจุดอะ เป็นจุด เราจะชาร์จในเครื่องบินไหม
ก็ช้าก็ได้ โอ้ยได้ปืนแรงแล้ว โอ้ยแล้ววงก็บีบแล้วรีบไปดีกว่า โอ้วงแม่งบีบแรงมากโก้โอ้ยจะตายแล้ว
ต้องแล้วมันอยู่ในนี้แน่
โก้โก้มาอยู่ตรงนี้ อ๋อ
ตรงไหน
ไม่มีโทษไม่มี ไม่
เฮ้ยต้อง
เย่ AI ชัวร์เลย
เฮ้ยมันเหลือเลื่อนหน่อยเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างครับรอบนี้ครับ สบายดีไหมครับ
ไปดี ครับผม
โอเค เล่นอีกไหม
สักหน่อยก็ได้ ตรงไหนก็ได้ครับผม
ลง แล้วก็ลงตรงที่ดงตีนนะครับ
ดงตีนก็บูทแคมป์ครับ
เฮ้ยไม่เอาบูแคมไม่เอา
ตีนก็บูทแคมป์เนี่ยครับเอาไหม
นี่ ตรงนี้ครับตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ไม่งั้นถ้าเราลง ตรงนั้นเดี๋ยวคลิปมันจะจบไวเกินไปครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
M4 เซมิ
โก้ใช้ปืนเขียวไหม
ปืนเขียวใช้ไอ้กระสุนเขียวนะ
กระสุนเขียวอยู่นี่มาเอาได้
เอานายไม่ได้ใช้เหรอ
ไม่ใช่ละเปลี่ยนแล้ว เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้วะ
เสียงใกล้เหรอ
ได้ยินเสียงคนเดิน
ได้เหรอ
อยู่นี่ป่ะ อ๋อเสียงโก้แหละ
เอ้ยแต่ตอนแรกเราอยู่ไม่ได้อยู่ใกล้นายนะ
เฮ้ยโคตรจริงด้วย นี่ก็เห็นหรือเปล่า skin เราอะ skin ปืน อ๋อเปล่า
นะ
นี่ skin
เฮ้ยยังสวยเลย
เดี๋ยวโก้เอาอันนี้ไปแล้วกระสุนมันถามละอุ้ยยุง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 
เฮ้ยอยู่
ยุงมันกวนตีน โก้ปะเราไปดงตีนดีกว่า boot camp กาเปล่า
ไปเด็ก
มา
แต่เราจะต้องเอาชีวิตเข้าไปแลกนะเพื่อน
รอบนี้ห้ามตาย
เฮ้ย
เออเฮือ โก้โทษทีนะที่เราล้าโก้อะ
ไม่เป็นไรเพื่อนนาย
โกรธเปล่าโกรธเปล่า
โหด
ไม่โกรธนะไม่โกรธ
โหดเกิน
โอ้
โอ้โหมันตายตั้งแต่เอ้ย ต้อมเสียงมาจาก
ข้างบน
ข้างหลังนู่นน่ะ เออ
โก้ยิงขนาดเนี้ยก็น่าจะแคร์เลยใช่ไหม
ไม่แคร์หรอก
อย่าแค้นเขาเลยเขาก็แค่เป็นคนธรรมดา
ไม่แคร์นะ มาจากข้างหลังเราด้วย
เฮ้ยไกลแล้วโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหลังข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย ใครมายิงเรา
เฮ้ย
คนเปล่าวะเนี่ย คนหรือว่าบอทวะเนี่ย
โอ้โหโหดเกิน
โทษทีก็ที่เรารักก็
ไม่เป็นไรเพื่อนถ้าไอ้นี่มันถ้านายไม่ยิงมันมันก็ยิงเราจะตายแล้วเนี่ยเลือดเราลด
เรา ใช่ ใช่พวกนี้โคตรโคตรสารเร็วจริงพวกนี้มันทำด้วยอะไรก็ไม่รู้
มันโหดมันโหดพวกเนี้ยมัน ขอโทษทีเพื่อน
พูดเล่นนะ นะหนาวปืน เปลี่ยนที่เปลี่ยนได้ไหม กดไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย เอา
เฮ้ย
เฮ้ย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  โก้โก้โก้ระวังนะระวังนะ
เฮ้ย ข้างหน้า เกินไป ก็เกินไป
AI
AI อุ้ย ขาวด้วยแล้วว่าขึ้นขาวไม่ค่อยได้
ห้ามตาย
ขึ้นขาวแล้วมันไม่ค่อยแรง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน จะรบได้นานเท่าไร
เอ้ยมันเร่ง เครื่องกดชิปใช่ปะ
ใช่ใช่กดชิปเพื่อเร่ง
ตอนนี้มีควันขึ้นปะ
มีสมจริงมาก
เออ เข้ามา
ขอกินน้ำเป๊ปซี่แป๊บนึง ไปเลย โย
ไปนะเพื่อนเรากดเร่งเครื่องละ เฮ้ย ทำไมรถมันโคตรอืดเลย
รถอีรถอีสุดดีแม็กไง
เออ
อีสุดดีแม็กซ์
โคตรอืดเลย อุ้ยเริ่มแรงแล้ว
โอ้ยมันแรงตรงขาลงเนี่ยแหละ
เออ
โก้ตรงนั้นมันมีแม่น้ำนะโว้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  เฮ้ยตายไหมเนี่ย
เฮ้ย <laughs> เขาเรียกกระบะซิ่ง
เราไม่เรา เราไม่ใช่เดอะฟานะ
เราจะเอาไงเราจะอยู่ตรงนี้ไหม
เราก็ตรงนี้ก็ได้ครับคุณโกะ ตามใจแล้ว คุณเป็นผู้นำทางผมแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วไม่ ไปเลยครับ วงบีบแล้ว
อ่าจ่ายค่าโดยสารนะครับ
ครับผม
100
ก่อนที่จะจ่ายค่าโดยสารคุณมีใบขับขี่เปล่าครับ
ไม่มีครับผม
เออนั่นแหละครับงั้นผมจะไม่จ่ายกัน
โอ้ ไม่จ่ายอย่างนี้มันต้อง เอ้ย
ความโอ้ยโอ้ยความโอ้ย โอ้โหเป็นหัวโอ้โห สมจริงว่ะก็เอ้ยสมจริงว่ะไม่อยู่แล้ว โว้สวยสวยพี่สวย โอ้โหเดี๋ยวมันคิวโอ้สวยมาก คิวมูจิ
เออ ฮิวตัวเดียว
คิวตัวเดียวอะไรก็ฆ่าไป10 คนแล้วมั้งอะ
โอ้แค่สามคนเองเพื่อน เกินไป
โก้รอด้วย ได้ยินไหม ด้านข้างด้านข้าง
ใช่ เราใส่หูฟังอ่ะเราไม่ได้ใส่อ่ะเราไม่ได้ยิน
เอาทำไมก็ไม่ใส่หูฟัง
เฮ้ย เฮ้ยต้อมมันมาจากฝั่งนี้เลย330
ด้านซ้ายใครมา
มันอยู่ชั้นบนปะวะ มันอยู่ชั้นบนปะ
มั้งอะ
เจ้าไง
แต่แป๊บนึงนะ กระสุนเรายังห่วงอยู่เลย มันอยู่ชั้นบนเหรอ เราก็ไม่กล้าขึ้นอ่ะขึ้นไปเดี๋ยวก็โดนสอยอีก งั้นโก้ขึ้นเดี๋ยวโก้ขึ้นงั้นเราตาม
เจอคนต้อม
ฮะ อะไรอะ อยู่ไหนอยู่ไหน
ตามเรามาเลย
แป๊บนึง คนเดียวเหรอ
เออเจอคนเดียว
โกโก้ตรงนี้เราก็
มันหาย
เจอคนเหมือนกัน ไปนึงเก็บเลยกันไม่ไหวแล้ว
ต้อมมันหายไปแล้วอ่ะ นี่ไงมัวแต่ก้มมึงอ่ะตายสวย
คนเปล่า
คนคนคน
จริงเหรอ
อันนี้คนอันนี้คน
โอเค
คือเขามัวแต่ก้มอ่ะ ก็เลยตายเลย
ก็น่าจะคนแล้วแหละ
เมื่อกี้ถ้ายิงเราได้เขาก็ยิงไปแล้ว
เหลือแค่ เหลือประมาณคนเดียวแล้วอ๋อคนนี้เหรอคนเออก็น่าจะคนแล้วแหละดู เวลเขาด้วยนะ ดูหมวกด้วยหมวกมี skin ด้วยคนเลยอย่างเงี้ยดูรอเอาแล้วก็โอ้โหโห จบแล้วผมจบด้วยอย่างสวยงามนะครับ
โอ้ได้ที่หนึ่งแล้ว
โอเค ขอขอบ โอเคเล่นจบแล้วผมใครชอบก็ให้กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามคุณโก้เกมมิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับผมนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณโก้เกมมิ่งด้วยครับผมที่มาร่วมงานกับผมในวันนี้ด้วยนะครับผมครับบ๊ายบายนะครับผม
ขอบคุณครับผมครับผม
ครับอย่าลืมกด dislike นะครับผม dislike หรือว่าอะไร
เฮ้ย
<laughs> โอเคไปเจอกัน